สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินไก่อบโอ่งครับพี่น้องขับรถไปพ้อพอดีนะครับเพิ่นมีเทิงเอ่อไก่อบโอ่งมีเทิงกันข้อหมูย่างข้อหมูย่างนี่เล็งไว้ละเดี๋ยวเอ่อมีโอกาสอยากกินสิไปจัดเลยนะครับพี่น้องเฮานะผักมีแค่นี้ครับมีสลัดมีผักหอมป้อมหอม เอ่อ ผักสลัดมีหลายอย่างอยู่แล้วก็มีบักแตงนะครับพี่น้องมื้อนี้อ่าน้ำจิ้มมีสองอย่างครับมื้อนี้กับน้ำจิ้มแจ่วครับอยากเอามาจ้ำแจ่วลองเบิ่งขอบคุณหลายๆขอบคุณพี่สาวทางอ่าร้อยเอ็ดนะครับส่งมาให้ผมได้ชิมเบิ่งเพิ่นเพิ่งเฮ็ดลองเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าผมชิมแล้วแซ่บนะครับผมเอ่อน้ำพริกแม่เพ็ญศรีนะครับผมเป็นน้ำพริกปลาร้าบองแล้วก็น้ำพริกข่าที่ผมกินเนี่ยน่าจะน้ำพริกข่านะครับผม เดี๋ยวสนใจผมสิเอาให้อันนี้เพิ่นส่งมาให้ผมชิมซื่อๆนะครับพี่น้องก็ลองชิมลองเบิ่งนะครับเนาะมาแซ่บๆนำกัน ว่าสิซื้อมาสองโตพุ่นเด้พี่น้องโอ้ร้อนๆอยู่ เบิ่ง บัดทีนี้เบิ่งไปเบิ่งมาโอ้ยกิน ย้านกินบ่เบิดซั้นดอก อืม นัวดีครับ แซ่บ ขาตุ้ยขาตุ้ยหลุดออก คุยกับน้ำพริกข่า เพิ่นเอาออกจากโอ่งใหม่ๆอยู่ผมไป โอ้ย ควันหุยๆเดี๋ยวลองน้ำจิ้มเพิ่นครับ อืม เป็นน้ำจิ้ม น่าจะพริกผงธรรมดาครับ บ่แม่นน้ำจิ้มมัน บักขาม อืม แซ่บ อืมวางไว้นี่ล่ะเนาะ อืม คุยเอาเลยพี่น้องแจ่ว เล็งไว้หลายมื้อแล้วล่ะครับ ไปทำงาน ไปโรงเรียนบัดนี้ มันอยู่ซอยออก อั่น บ้านพักเจ้าของนี่ล่ะ ว่าสิกินยามมื้อแลงบ่ได้กินจักเทื่อ เพราะว่าเพิ่นขายเบิดก่อนครับ อืม เนื้อนุ่มดีไหม อืม บ่แค้นแหมพี่น้อง ปกติคันเรากินปิ้งไก่จั่งซี้เนาะ เราสิรู้สึกแค้นเดะครับ ส่วนเอิกมัน ส่วนอันนั้นมันน่ะ อันนี้นุ่มแหม ว่าแม่นหมักไว้เอาโลด รึแม่นเพิ่นหมักก็บ่รู้ อืม สุดยอด แซ่บ อื้อหือ แซ่บแซ่บ มื้อนี้หยุดครับ เลยมีโอกาสได้ถ่ายคลิป ได้กินยามมื้อเช้าก็เลยได้มีโอกาสซื้อนี่ล่ะ โอ้ มักหลายหมูนุ่มแหม อืม แสดงว่า คอหมูย่างนี่บ่ต้องห่วงเลยนุ่มแน่นอนผมว่า โอ้ สิขาดอีกแล้ว ดึง อื้อหือ ร้อนร้อน อืม ขออนุญาตพี่น้องเมื่อกี้ คุยแจ่วพริกข่า ผักบ่ค่อยได้กินอีกแล้ว <laughs> ประเด็นคือย้านกินบ่เบิด เดี๋ยวจั่งเล็มเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งกิน เอาส่วนมันกินง่ายๆก่อน หม้องเนื้อหลายๆ โอ้ ร้อนร้อนร้อน โอ้โอ้โอ้ อยากกินแต่หนูอบโอ่งครับบัดนี้ อื้อ หนูอบโอ่ง ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่เคยสั่งอยู่บ้านผมน่ะ เพิ่นย้ายไปอำเภอเพ็ญครับ อืมขออนุญาต หรืออำเภออิหยังบุ ผมก็จำบ่ได้ อยู่อุดร ก็เลยบ่ได้กินนะครับแซ่บแซ่บ งวดหนึ่งไปซื้อนำเพิ่นเหมาเพิ่น แปดเก้าร้อยพู้นหวา การกินอิหยังก็ตามของผมเนี่ย บอกเลยว่า บ่ได้กินคนเดียว อิหยังที่แพงแพง นอกจากเจ้าของอยู่จั่งซี้แต่ส่วนมากผมก็บ่กิน นะครับคือผมจะกินอยู่บ้านเท่านั้นนะครับต้องซื้อมาเพื่อ ซุคนซุคนได้กินนะครับอันนี้บอกเลย คือจั่งหอยแครงจักรพรรดิยักษ์ยักษ์ใหญ่ใหญ่น่ะผมก็สั่งเทื่อละสิบโลสิบสองโลพู้นเดะครับ เพื่อ สิได้ให้ทุกคนได้กินบ่แม่นแค่ในครอบครัว ลุงผม นะครับ ลุงป้าก็ได้กิน นะครับคือเราก็ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันเราก็แบ่งปันกันเพราะว่า คันญาติพี่น้องบ่รักกันจักผู้ใดสิมารักแม่นบ่ล่ะพี่น้อง คือแม่ผมเนี่ย สิสอนตลอดว่า อย่า เป็นคนแล้งน้ำใจ อย่าเป็นคนที่ขี้ถี่มีอิหยังก็แบ่งปันพี่แบ่งปันน้อง นะครับ อินทผลัมเมื่อกี้ผมก็ซื้อไปให้เทิงย่า เทิงพี่น้องลุงป้าน้าอาได้กินเบิดนะครับ แต่ว่าของมันแพงเนาะพี่น้องเนาะผมก็ซื้อให้คนละกล่อง กล่องหนึ่งก็ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สี่ห้าโลครับซื้อไปมื้อนั้น เพราะว่าอินทผลัมไปซื้อหน้าสวนมันโลละสามร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้สี่ร้อย เอ้าขอบคุณพี่น้องนะครับบ่เบิดดอกแต่ว่าเวลามันล่วงเลย นะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ